ฮัลโหลทุกคน วันนี้คิวอยู่อยุธยานะครับ เรามาที่ไหนกันนะ วิหารพระมงคลบพิตรใช่ไหม โอเค วิหารพระมงคลบพิตรนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกัน ไป ที่นี่ของกินเยอะเหมือนกันเนาะ ใช่ไหม ดูดิ มีหมวกแล้ว แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพวกครกหรือว่าแบบของไม้ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบทัพพีไม้ส้อมไม้อะไรอย่างเงี้ย เป็นปกติ อุ้ยน่ากินมากเลยนะ น่ากินเนาะหมูฝอยอะ เฮ้ย ไป จอดรถอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ แล้วเราก็เดินมา แล้วไม่รู้ว่าทางนี้มีที่จอดรถด้วย <laughs> ก็เลยต้องเดินไกลกันนิดนึงนะฮะ เหนื่อยเป็นบ้าเลยนะครับ นี่นะฮะ เดินตาม
เป็นแบบมรดกโลกนะ เขาก็จะมีป้ายเห็นไหม เห็นหมุดป่ะ หมุดที่ว่ามรดกโลก
เนี่ยนะวิหารเนี่ยเหรอ เออ กี่ปีแล้วนะ
อยุธยาก็
417ป่ะ
417 บวกอีก200 กว่า
ใช่ไหม
ประมาณ600-700 ปี
โอ้ โอเคป่ะ คัดกรองฮะ ได้ดอกบัวแล้ว เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไป ไหว้พระกันนะฮะ ขึ้นวิหารกันฮะ นี่นะครับ เราก็จะเดินรอบๆโบสถ์กัน เดินไปเรื่อยๆนะฮะ ดู ที่เขาขายพระกันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไป CMC กันด้วยนะฮะ นี่ 26ครับ ขอบคุณครับ
ใส่ตู้เลยจ้ะ
นี่นะครับเป็นรูป พระพุทธองค์นะฮะแล้วก็ มี พ่อหลวงของเรานะครับแล้วก็ อ๋อเป็นรูปสมัยก่อน ที่เป็นเก่าแก่มากมายเลยนะฮะ แล้วก็เนี่ยเป็นสมัยก่อนที่ยังไม่มีโบสถ์นะครับทุกคนเป็นรูปเก่าแก่มากเลยนะฮะ นี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะเป็น รูป ตั้งแต่ยังไม่มีโบสถ์
อยุธยา
เนาะ นี่นะฮะโอ้โห
เสียงพระเขาเรียกว่าเสียง
เศียรพระหายใช่ไหม
สมัยอยุธยา
สมัยอยุธยานะครับ นี่ รอบๆโบสถ์เขาก็จะวาง โบราณสถานเอาไว้แล้วก็กรอบรูป ที่บรรจุรูปสมัยก่อนนะฮะ ทุกคนเมื่อกี้เรา CMC ได้ใบที่26เราไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าแต่เดี๋ยวเราขึ้นให้แบบว่าช่วยเราอ่านหน่อยว่า ใบนี้ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้า ดีไม่ดีก็คอมเมนต์บอกเราได้นะเพราะเราไม่รู้จริงๆแล้วก็ถวายผ้านะครับ สาธุ นี่ครับเป็นวิหารเก่านะฮะ ก็มาใกล้ๆแบบว่า รู้สึกว่าทางนี้จะ เข้าไม่ได้เหมือนเขาจะเปิดให้เข้าแค่ทางเดียว คิวก็เลยได้อยู่แค่ตรงนี้นะฮะ ดูสิทุกคน ดูใกล้ๆไปก่อน สวยนะ ทางนี้มีอะไรอ่ะ
เป็นเจดีย์
เป็นเจดีย์พังใช่ไหมที่แบบว่า ผุพังแล้วที่ไม่มีหัวเจดีย์แล้วไม่มีสอนเจดีย์แล้ว
เจดีย์เก่า
ใช่เจดีย์เก่า
อยุธยา
สมัยก่อนใช้ปูนขาวธรรมดาหรือเปล่า
ปูนภูเขา
ปูนภูเขาเหรอ
คือพูดง่ายๆคือ มันจะเป็นอย่างนี้เป็นอิฐแดง
อ๋อเป็นอิฐแดง
เนี่ยแบบ
แบบนี้เลย
ใช้ปูนมาทาไว้
อืม
กันฝุ่น
อันนี้เป็นวัดนะ
มีอะไรทานป่ะ
เหรอ
เออ เริ่มพลังหมดแล้วเนี่ย
ต้องหาอะไรเติม
ต้องหาอะไรเติมสักหน่อยนึง
โอเค ไปเรามาถึงแล้วตอนนี้ ไกล
นั่งได้เลยค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะจองโต๊ะไว้ให้แล้วค่ะพี่น้ำว่างๆเลย
นะครับ
ปลาทำอะไร ฮะ
เดี๋ยววันนี้มาให้อาหารปลาหน่อยนึง
ให้อาหารปลาเนี่ย
เออ
ปลาดุกป่ะ
ปลาตะเพียนกับปลา
เนี่ยปลาดุกไหมเนี่ย
เขาเรียกปลาสวาย
เนี่ยตัวใหญ่ๆอ่ะอ๋อปลาสวายเหรอ ตัวใหญ่ นี่ให้อาหารปลาไปเลย หมดแล้ว หายไปไหนหมดอยู่ฝั่งนู้นอุ้ยอุ้ย ตกใจหมดเลย หิวแล้วต้องไปหาอะไรกินแล้ว โอ้ยหน้าดำคล้ำเครียด นี่ มีแบบว่าให้ติ๊กด้วยนะฮะไม่ต้องเขียนแล้ว
มีแต่หมูมีแต่ปลา
ทำเป็นหน้า
เขาใส่ขันมาให้
ต้องเลย ขายทำไม่ได้
ได้แล้ว อิ่มแล้วไปเดินต่อ ครับทุกคนเดี๋ยวคิวจะกลับแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ และกด Subscribe เพื่อให้คิว มีแรงทำคลิปต่อไป ไปแล้วนะ ชิซอแฮชิกาซอขับซัมมิดา <laughs>